你好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาเรียนวิชาภาษาจีนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ และวันนี้เนี่ยเราจะยังคงอยู่กันที่บทที่หนึ่งนะคะ บทเดิมเลย เธอสบายดีไหม你好吗
你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ของบทนี้กันอีกรอบนึงนะคะ มาดูกันว่านักเรียนเนี่ยอ่านได้แล้วก็จำความหมายได้แล้วหรือยังอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยเนาะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งนะคะ มากอ่าใครจำได้บ้างคะว่าคำนี้เนี่ยมีความหมายว่าอะไรเอ่ยอ๋อขอโทษค่ะคำนี้เนี่ยอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่าคำว่ามากภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเหิน เหิน เหินนะคะ แปลว่ามากอ่านักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกันกับเหล่าชื่อนะคะ อ่านสองรอบนะคะ เหิน เหิน แปลว่า มาก คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าเหินเนี่ยจะใช้ยังไงดีเนาะมาดูตัวอย่างง่ายๆอ่าคำนี้คำว่าอ้ายนะคะ แปลว่ารักนั่นเอง นักเรียนต้องเคยเรียนคำนี้มาแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมคะอ้ายแปลว่ารัก ถ้าเราอยากจะพูดว่ารักมากนะคะ ภาษาจีนเราจะอ่านว่าเหินอ้ายเหินอ้ายนักเรียนออกเสียงพร้อมๆกันกับเหล่าชื่อนะคะ มาค่ะเริ่มเลยเหินอ้ายเหินอ้ายแปลว่า รักมากนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะรักใครมากๆเนี่ย ในชีวิตนักเรียนนักเรียนจะรักใครมากๆคะ แน่นอนอันดับแรกเลยต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นพวกท่านเนาะ ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันรักแม่มาก เรามาฝึกพูดประโยคนี้กันดีกว่า แล้วเดี๋ยวลองไปพูดให้คุณแม่ฟังนะคะ ฉันรักแม่มาก เราจะพูดว่า我很爱妈妈我很爱妈妈แปลว่าฉันรักแม่มาก อ่านพร้อมกันกับเราชื่อนะคะ มาค่ะ我很爱妈妈我很爱妈妈แปลว่าฉันรักแม่มาก อีกอย่างหนึ่งแน่นอนนักเรียนต้องอยากมีคุณครูที่ใจดีใช่ไหมคะ แล้วถ้าคุณครูใจดีจะเป็นยังไง นักเรียนก็จะรักคุณครูเนาะ ประโยคนี้ ฉันรักคุณครูมากนะคะ เราจะพูดว่า我很爱老师我很爱老师แปลว่าฉันรักคุณครูมากนะคะ มาค่ะ อ่านพร้อมกันกับ老师นะคะ我很爱老师我很爱老师ฉันรักคุณครูมาก เพราะฉะนั้นคำว่า很แปลว่ามากนะคะ很ต่อมาเรามาดูคำศัพท์คำที่สองกันดีกว่านะคะ คำนี้คำว่าดีนะคะ ออกเสียงว่าหาวหาวแปลว่าดีนะคะหาวเอ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ คำแรก很好很好อ่าประโยคนี้เราช่วยเคยบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนอะว่าคำนี้เนี่ยแปลว่าอะไรใครจำได้บ้าง很好คำนี้นะคะ แปลว่าดีมากๆ ดีมาก หรือว่าสบายดีนั่นเอง很好เราชื่อเนี่ยชอบเอาไว้ใช้ชมนักเรียนเนาะสมมติว่าถ้าถ้าหนูเนี่ยตั้งใจอ่านภาษาจีนออกเสียงภาษาจีนได้ ถูกต้องแล้วก็เก่งมาก เราชื่อก็จะบอกว่า很好อ่าดีมาก ออกเสียงพร้อมกันกับเราอีกรอบหนึ่งนะคะ很好很好แปลว่าดีมาก หรือว่าสบายดีนะคะ มาเราลองมาดูแบบนี้กันดีกว่า我很好我很好แปลว่าฉันสบายดีอ่าออกเสียงอีกรอบนึงนะคะ พร้อมกันกับเราชื่อ我很好我很好แปลว่าฉันสบายดีนะคะ มาดูคำศัพท์คำที่สามนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าปูไท่ปูไท่แปลว่าไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยอะไรบางอย่างหนึ่ง ออกเสียงพร้อมกันกับเราชื่อนะคะปูไท่ปูไท่แปลว่าไม่ค่อยค่ะ และคำศัพท์คำที่สี่นะคะก็คือมามาออกเสียงสั้นๆอ่าง่ายๆนะคะ ออกเสียงสั้นๆ ไม่ใช่มานะคะ ไม่เอามานะ เอาแค่มามาแปลว่าไหมอ่าลองฝึกออกเสียงพร้อมกันกับเราอีกรอบหนึ่งนะคะมามาแปลว่าไหม คราวนี้เราลองลองมาดูตัวอย่างของประโยคนี้ดูนะคะ我不太好我不太好แปลว่าฉันไม่ค่อยสบาย เมื่อกี้ถ้าเราบอกว่าเราสบายดี เราโอเคมาก อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า我很好คราวนี้ถ้าเราบอกว่าวันนี้หนูไม่ค่อยสบายเลยค่ะ หนูปวดหัว หนูเป็นไข้ หนูเป็นไข้ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า我不太好ออกเสียงพร้อมกันกับเราอีกรอบหนึ่งนะคะ我不太好แปลว่าฉันไม่ค่อยสบาย อีกสักตัวอย่างหนึ่งละกัน คำนี้你好吗你好吗แปลว่า เธอสบายดีไหมอ่าเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆคือถามว่าเอ๊ะวันนี้เธอเป็นยังไง เธอสบายดีไหม เธอโอเคหรือเปล่าใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า你好吗你好吗แปลว่าเธอสบายดีไหม ฝึกออกเสียงกับเราอีกรอบหนึ่งนะคะ你好吗你好吗เธอสบายดีไหม ต่อไปนะคะคำว่ามานะคะ นอกจากเราใช้แบบนี้好吗แล้วเนี่ย เรายังใช้ประโยคแบบนี้ได้ได้ด้วย เป็นคำน่ารักน่ารักหวานหวานนะคะ เธอรักฉันไหมอ่าคำว่ารักภาษาจีนคือคำว่าอะไรนะ เมื่อกี้เราช่วยบอกไปแล้วคำว่าอ้ายใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราบอกว่า เธอรักฉันไหม เราจะพูดว่า你爱我吗你爱我吗เธอรักฉันไหมนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ออกเสียงพร้อมกันกับเราชื่อ你爱我吗你爱我吗เธอรักฉันไหม
你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。谢谢你，谢谢你，你呢？谢谢你，谢谢你，你呢？你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。谢谢你，谢谢你，你呢？谢谢你，谢谢你，你呢？你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。谢谢你，谢谢你，你呢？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 你好吗？你好吗？你好吗？我很好，我很好，我很快乐。
คราวนี้เมื่อกี้เนี่ยเราดูคำศัพท์ไปแล้วเนาะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง ต่อจากนี้เราก็จะมาทบทวนกันดูนะคะ มาดูซิว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยจำคำศัพท์ได้แล้วหรือยังนะ มาดูกันที่คำแรกกันเลยค่ะคำว่าเหิน เหินแปลว่าอะไรคะ ใครจำได้บ้าง อ่า เหินแปลว่า มากนะคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เหินแปลว่า มากนะคะ คำที่สอง 好好แปลว่าอะไรคะ 好แปลว่า ดีนะคะ很好ดีมากนะคะ เวลาเราชื่อว่าจะชมหนูอย่างเงี้ย很好ดีมาก ต่อไปคำนี้ล่ะ不太不太แปลว่า แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ไม่ค่อยนั่นเองค่ะ อ่า และก็คำสุดท้าย มะ มะ แปลว่า แปลว่าอะไร ใครตอบถูกมั่ง แปลว่า ไหมนะคะ นี่ไง มีแค่สี่คำนี้เองนะคะ เราช่วยอ่านทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ใครอ่านได้เนี่ย อ่านมาพร้อมกันกับเราชื่อเลยเนาะ คำแรก เหิน เหิน แปลว่า มากนะคะ คำที่สอง 好好แปลว่า ดี คำที่สามนะคะ 不太不太แปลว่า ไม่ค่อยนะคะ และก็คำสุดท้าย มะ มะ แปลว่า ไหม อ่า เป็นไงบ้างคะ ใครตอบถูกทั้งสี่ข้อบ้าง อ่า ถ้าใครตอบถูกหมดเลยเนี่ย แสดงว่าพวกหนูเนี่ย很好นะคะ พวกหนูเก่งมากๆเลย พวกหนูดีมาก จำคำศัพท์ได้ไวมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครยังตอบไม่ค่อยถูกหรือว่ามีผิดบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดภาษาจีนเยอะๆ แน่นอน เดี๋ยวหนูจะพูด เดี๋ยวหนูจะรู้ความหมายทั้งสี่คำนี้แน่นอนค่ะ และก็สำหรับคาบเรียนวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วไว้โอกาสหน้าเรามาเรียนภาษาจีนกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้再见。
再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见，再见再见再见，明天见，明天见，再见再见再见，明天再见。